ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดพระธรรมกายฟลอริดา โดยภายในงานบุญท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมในภาคเช้า เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ฮกแลนด์ กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรอาภาสิริธนุเสริม จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรดรุณีพรหมจักรและครอบครัว กัลยาณมิตรอาภาสิริธนุเสริม ส่วนพิธีถวายกองบุญซูม เพื่อการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี กัลยาณมิตรธัญลักษณ์โชติชิรพันธ์ กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์สเปน และกัลยาณมิตรมานี รอเรนเซนส์ ทางด้านกัลยาณมิตรนายแพทย์มนัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์เป็นประธานกองบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในการนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ชวพล พัทธชโว ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่องความเชื่อที่ทำให้บุคคลเจริญ ซึ่งความเชื่อที่ทำให้บุคคลเจริญคือความเชื่อที่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ มีเหตุและผลของการกระทำ เพราะความเชื่อแบบนี้จะทำให้เราไปสู่ความสุขความเจริญทั้งภพชาตินี้ และภพชาติต่อๆไป ทำให้เราอยู่ในเส้นทางของความสุข และเข้าใกล้ความสุขที่แท้จริงได้ คือหมดสิ้นจากความทุกข์ในภพชาติอันใกล้นี้